พอจะจำกันได้ไหมคะ ที่เมื่อต้นปีได้มีไวรัลเกี่ยวกับทรงผมนักเรียน ของโรงเรียนมัธยมวัดธาตุทอง ที่นักเรียนสามารถไว้ทรงผมได้อย่างอิสระ โดยอยู่ในขอบเขตที่โรงเรียนกำหนด ซึ่งโลกโซเชียลได้มีการชื่นชม และออกมาแสดงความคิดเห็นกันเป็นอย่างมาก
วันนี้เรามาฟังมุมมองของผู้บริหารว่ามีวิสัยทัศน์อย่างไรบ้าง ในการตัดสินใจเปลี่ยนแปลงกฎระเบียบทรงผมที่ใช้กันมาอย่างยาวนาน แต่กว่าจะมาถึงจุดเปลี่ยนนี้ โรงเรียนมีการดำเนินการอย่างไรบ้าง ไปชมกันค่ะ
สำหรับระเบียบทรงผมของโรงเรียนมัธยมวัดธาตุทองนะครับของเรานี่มีที่มาก็คือในช่วงสถานการณ์โควิดเราจะมีการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ คือคุณครูก็จะสอนอยู่ที่บ้าน นักเรียนก็จะเรียนอยู่ที่บ้าน เมื่อมีการผ่อนคลายของโควิด ก็ให้นักเรียนได้มีการจัดการเรียนการสอนที่โรงเรียน เมื่อนักเรียนมาที่โรงเรียนนะครับ บางคนก็จะผมยาวมัดรวบมา อย่างผู้ชายก็จะไว้รองทรง เราก็มองว่าน่ารักดีก็ดูสะอาดไม่ได้สกปรกรกรุงรังมากนะครับ เราก็เลยปล่อยให้นักเรียนไว้อย่างนี้มาเรื่อยๆนะตั้งแต่ปี 63 จนกระทั่งนะครับในเดือนกุมภาพันธ์กระทรวงได้ประกาศยกเลิกระเบียบทรงผม ให้โรงเรียนได้มีการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมชุมชน แล้วก็ท้องถิ่นของแต่ละโรงเรียนว่ามีลักษณะอย่างไร ก็ได้มีการร่างข้อความขึ้นมานะครับ เมื่อมีการร่างข้อความคุณครูเห็นพ้องต้องกันแล้วนะครับ เราก็มีการประชุมกับสภานักเรียนนะครับ ที่เป็นตัวแทนของนักเรียนหลังจากนั้นนะครับ เราก็คุยกับผู้ปกครอง หรือที่เรียกว่าสมาคมผู้ปกครอง เมื่อได้ข้อความที่ตกผลึกกันแล้ว ทางโรงเรียนก็มีการประชุมกับคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ท่านก็ได้ให้ความเห็นชอบ เราจึงได้ประกาศออกมาเป็นระเบียบทรงผมของโรงเรียนมัธยมวัดธาตุทองขึ้นมาครับผม
ก็ happy ดีครับ ครูไม่ต้องคอยมายุ่งกับหัว กับหูเด็ก เราเปลี่ยนจากเมื่อก่อนที่มือเราถือกรรไกรถือแบตเตอเลี่ยน คอยตัดผมเขา เป็นมือที่คอยโอบอุ้มเขากลับเข้ามา ให้เขารู้สึกว่าเขามาโรงเรียนแล้วเขามีความสุขอะ
ปีแรกที่เราสามารถทดลองได้เราก็ได้คำตอบมาแล้วค่ะว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับผลการเรียนเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะ กลับส่งผลดีด้วยซ้ำเด็กจะได้มีความมั่นใจในตัวเอง แทนที่เขาจะกลัวเรา วันนี้ครูจะต้องตัดผมหรือเปล่าจะตรวจผมหรือเปล่าวันนี้หนีเรียนดีกว่า ก็กลายเป็นแบบไม่ต้องหนีเรียนแล้ว
จากการสอบถามนักเรียนนะครับ นักเรียนบอกว่ามีความสุขกับการเรียนมากขึ้น บางคนก็คือจากเดิมที่โดนตัดผมเกรียนไม่กล้าถ่ายรูปลง ตอนนี้ก็มั่นใจในตัวเองมากขึ้น กล้าถ่ายรูปลง กล้าแสดงออก กล้าพูด กล้าที่จะทำสิ่งต่างๆ ต่อไปครับ
จะผมสั้นหรือผมยาวก็ไม่ ส่งผล มันอยู่ที่ ตัวบุคคลมากกว่าค่ะ จะตั้งใจเรียนหรือไม่ตั้งใจเรียนไม่เกี่ยวกับด้านทรงผมค่ะ
ค่ะหนูรู้สึกว่า โรงเรียนได้เปิดกว้างมากขึ้นสำหรับเพศอื่น ๆ ที่เป็นเพศทางเลือกอะค่ะ คือมันมีความหลากหลายมากขึ้น แล้วเด็กก็อยากมาโรงเรียนมากขึ้น เพราะว่ามีความมั่นใจ
ค่ะรู้สึกยินดีมากเลยค่ะ ที่โรงเรียนได้ออกกฎที่ให้อิสระกับนักเรียนในการเลือกทรงผมนะคะ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็แบบมีความสุขมากเลยค่ะ
ตอนที่ยังไม่มีทรงผม ผมไม่ค่อยรู้สึกมั่นใจ และพอเขาให้ตัดทรงผมอะไรก็ได้ ผมก็รู้สึกมั่นใจครับ
หนูรู้สึกว่าเราได้อิสรภาพมากขึ้นนะคะ เกี่ยวกับเรื่องทรงผม ผู้ชายก็ตัดทรงอะไรก็ได้ ผู้หญิงก็จะถักเปียหรือว่าไม่ถักเปียก็ได้ แล้วก็เราก็ยังอยู่ใน กฎเกณฑ์ของโรงเรียนนะคะ
หลาย ๆ โรงเรียนได้มีการปรับเปลี่ยนกฎระเบียบทรงผมที่ถกเถียงกันมาอย่างยาวนานเพราะเริ่มให้ความสำคัญกับสิทธิของนักเรียนมากขึ้น และนี่ถือเป็นก้าวแรกของการเปลี่ยนแปลงที่จะให้นักเรียนได้เรียนอย่างมีความสุขค่ะ